ไล่กันดีเว้ยให้สีมันหลงกันด้วยนี่อเ,นเออสีคล้ายกันเลยอ,ะอ,อ่ะขอทางตรงแล้วครับไปกันเลยครับ ไม่เป็นเพราครับโอ้นี่หายใจแล้วครับ hả mày á tạm, biệt, tạm biệt.